สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety นะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่จุดพักรถที่บ้านสวนนะครับ ก็รถบัสเยอะเลยนะครับ ก็เป็นแหล่งรวมรถบัส แล้วตอนนี้เรา plan ว่านะครับ ให้ FC พี่ๆทุกคันนะครับ ตั้งแต่คันที่1ถึงคันที่ 5 ก็แวะพักรับประทานอาหารก่อนนะครับ ส่วนตัวโอ๊ตนั้นซื้อนะครับ เมื่อกี้จอดที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ก็ซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะครับ ก็จะเป็นข้าวต้มกุ้งนะครับ ก็เลยอาจจะไม่แวะทานนะครับ แต่ว่าอยากไปเห็นตลาดว่าเขามีอะไรขาย บ้างนะครับ ก็เป็นตลาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ว้าวใหญ่มากนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีของขายเป็นตลาดแบบไทยๆนะครับ มีของขายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็พาพี่ๆ FC นะครับ มาชมนะครับสำหรับพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ได้จะได้คิดถึงบรรยากาศแบบไทยๆนะครับเนาะ ก็ ตอนนี้นะครับมี FC ประมาณ 200 กว่าชีวิตนะครับ แล้วก็เราต้องแวะ รับ ตาม ไหลทางต่างๆอีกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีร้านของฝากนะครับเข้าห้องน้ำแล้วก็เป็นตลาด สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ
อ๋อมาถึงไหนยังคะ
อะไรครับ
มาถึงไหนหรือยังคะ
ถึงนานแล้ว
นานเลย
ครับ ถึงนานตั้งแต่โอ๊ตมาออกบ้านมา3 ทุ่ม นะครับ แล้วก็ถึง3 ทุ่มเมื่อคืน แล้วก็ถึงอันตรงที่หัวชิด8 โมง 8 โมงเช้า แล้วก็มารออยู่ที่เมื่อกี้ ประชาธิปไตย สวัสดีครับ โอ๊ตมีขนมอยู่ในรถครับ
ค่ะ
ครับ อยู่ในรถบัส
ตอนอยู่นู่น
4
ยังเห็นไลฟ์อยู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ เจอพี่ FC นะครับ น่ารักมากเลยนะครับ ก็ฮัลโหลสวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ ก็จะมีตรงบริเวณที่เป็น food center นะครับ สามารถนะครับซื้ออาหารนะครับ หลาย ๆ เจ้ามานั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะครับ แต่พี่ๆนะครับที่มาเดี่ยวนะครับ ก็จะจับคู่กันว่าจะนั่งอะไรกับใครใช่ไหมครับ ก็จะมีของฝากมีหวยขายด้วยนะครับ ตามแบบฉบับแบบไทยๆ ตัวโอ๊ตเอง เดี๋ยวเอารอไว้ซื้อที่ จำปาดงนะครับ แล้วก็ จะได้เลือกซื้อเผื่อให้โชคที่อีสานนะครับเนาะ ห้องน้ำก็กว้างใหญ่ไพศาลดีนะครับ อ่ะ ครับ ก็จะประมาณในอุ้ยทุเรียนอยากกิน สวยมากน่าทานมากนะครับกิโลละ750 บาทนะครับ แต่ว่าโอ้โหถ้าขึ้นบนรถนี่มีกลิ่นนะครับ ทุเรียนนะครับก็เป็นอาหารต้องห้ามนะครับ ไม่ให้ขึ้นบนเครื่องบิน แล้วก็ไม่ให้ขึ้นตามโรงแรมต่างๆนะครับ ก็เมื่อเช้าโอ๊ตไลฟ์สดนะครับ ก็พี่ FC เมื่อกี้ลง stream มาเช็คดู 7,900 วิว ขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็ยอด Subscribe ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ประมาณ 300 กว่า Subscribe นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ด้วยนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับโอ๊ตก็ <laughs> ไม่อยากจะเดินในตลาดเยอะเกินไปนะครับเพราะมันกว้างมาก แล้วก็โอ๊ตซื้อขนมเยอะไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าเห็นว่าระยะทางจากกรุงเทพไปอีสานยังอีกยาวไกลนะครับ ก็เลยเดี๋ยวทานระหว่างทางนะครับ แล้วโอ๊ตก็นั่งมากับช่องดังด้วยนะครับ พี่แว่นมะพร้าวน้ำหอม แล้วก็แม่ๆหลายๆท่านด้วยนะครับ ใน รถของโอ๊ตแล้วก็มี international พี่ฝรั่งด้วยหนึ่งท่านนะครับ ชื่อพี่มาร์คนะครับ มากับศรีภรรยานะครับ แล้วก็ นะครับเราก็จะไปนั่งรอที่ในรถดีกว่านะครับ แล้วก็หาเข้าห้องน้ำก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ เราจะได้แบบว่าสบายๆนะครับ เราจะไม่ทานข้าวนะครับ เพราะว่ามื้อหนักนะครับ ก็จะ เมื่อกี้ซื้อข้าวต้มกุ้งนะครับ มาไว้ที่รถ ติดไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไป นั่งที่รถแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปเบรกระหว่างที่จะไปถึงจำปาดงนะครับ เห็นพี่สละโบสกันนะคะ ว่าจะแวะบ้านแวะร้านพี่นิสาที่เป็นร้านอาหารที่โคราชนะครับ แต่ว่ากว่ามันจะถึงมันใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงกว่าจะถึงก็ 2-3 ทุ่มนะครับ ก็ มันน่าจะดึกจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ ทานกันที่นี่เลยดีกว่านะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เสียงเพลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ ก็คงต้องล่ำลากันไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโอ๊ตด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ เห็นว่าไลฟ์สดไม่ได้นะครับโอ๊ตก็ต้องแบบทำคลิปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับโอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety ฮะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ